สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเย็บลูกโซ่หรือสอยลูกโซ่นะคะ โดยการที่เราจะมีวิธีการสอย 2 วิธีค่ะ อันนี้เราจะเย็บขากางเกงขึ้นนะคะ โดยที่เราจะใช้การเย็บลูกโซ่หรือสอยลูกโซ่ ก่อนที่เราจะเย็บเราก็เนาก่อนค่ะ เนาตัวขากางเกงขึ้นก่อนนะคะ หลังจากเนาเสร็จเรียบร้อยเราจะมาเย็บลูกโซ่สอยลูกโซ่วิธีที่1กันค่ะ สำหรับใครนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราสอยเนี่ย กลัวว่าการสอยของเราจะไม่เป็นเส้นตรงนะคะ เราสามารถ ใช้ที่เขียนผ้านะคะ ขีดเป็นเส้นตรงก่อนค่ะ แล้วเราก็ค่อยเย็บค่ะ เราแทงเข็มขึ้นมานะคะ แล้วเราย้อนฝีเข็มไปด้านหลัง จากนั้นเราก็แทงเข็ม ไปด้านหน้า จากนั้นเราจะย้อนกลับมา คล้องด้ายที่เราเย็บไปนะคะ แล้วก็แทงฝีเข็มลงไปตรงด้ายที่โผล่ขึ้นมา แล้วก็แทงขึ้น เลยไปข้างหน้า จากนั้นย้อนกลับมาคล้องด้าย แทงลงไปตรงเส้นด้ายที่โผล่ขึ้นมา แล้วก็ เย็บฝีเข็มไปด้านหน้า เห็นไหมคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คล้องด้าย แทงไปตรง เส้นด้ายที่โผล่ขึ้นมา จากนั้นก็เย็บไปด้านหน้า ตอนนี้อาจจะยังสังเกต เห็นห่วงโซ่ ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเย็บไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆมองออกค่ะ และเดี๋ยวยังไงผู้ทำนะคะ จะโชว์ให้เห็นชัดๆตอนที่เย็บเสร็จนะคะ ยังไงก็ลองสังเกตวิธีเย็บดูนะคะ ก็ทำได้ไม่ยากค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางผู้ทำนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันค่ะ ของเราเราจะมีการเย็บผ้าด้วยมือแบบนี้ แล้วก็มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามชมกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วิธีที่ 1 เสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาเราเย็บเสร็จเราก็ดึงตัว ด้ายที่เราเนาไว้ เห็นไหมคะ เขาจะออกมาเป็นห่วงโซ่เล็กๆๆๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับใครชอบเย็บแบบด้นถอยหลังของเราเราก็มีในการเย็บด้นถอยหลังนะคะ ก็ยังไงลองไปดูวิดีโอเดิมๆเก่าๆของเราอะค่ะ เรามีการสอนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเย็บห่วงโซ่แบบที่2กันค่ะ ตัวนี้นะคะเราแทงเข็มขึ้นมา จากนั้นเราก็แทงเข็มลงไปใกล้ๆกับตัวเส้นด้ายที่โผล่ออกมานะคะ แล้ว เราก็เย็บไปด้านหน้าค่ะ เห็นไหมเอ่ย จากนั้นเราใช้ด้ายนะคะ คล้องกับตัวเข็มค่ะ เขาก็จะออกมาเป็นห่วงโซ่นะคะ เราได้1ห่วง หลังจากนั้นเราแทงเข็มลงไปตรงด้ายที่โผล่เข้ามาแล้วก็อยู่ในบริเวณของตัว ห่วงโซ่นะคะ แล้วเราก็เย็บไปด้านหน้า1ฝีเข็ม เราก็คล้องด้าย เห็นไหมคะ แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา เย็บลงไปตรงเส้นด้ายที่โผล่มา แล้วก็อยู่ในห่วงโซ่ เราก็เย็บไปด้านหน้า คล้องได้ ดึงได้ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ เดี๋ยวยังไงผู้ทำจะนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ วิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 เวลาออกมาหน้าตาเขาจะแตกต่างกันไหม เราไปดูท้ายคลิปกันค่ะ แบบที่2เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นห่วงโซ่เหมือนกัน ทีนี้มาดูกันค่ะ เอามาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ระหว่างแบบที่1กับแบบที่2 แทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราดูให้ละเอียดนะคะ แบบที่2เนี่ยที่ผู้ทำจับอยู่เนี่ย เขาจะ เห็นห่วงโซ่ใหญ่กว่านิดนึงค่ะ ส่วนแบบแรกเนี่ยห่วงโซ่เขาจะเล็กค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครชอบแบบไหนนะคะ ก็เลือกทำได้เลย แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ เราสามารถเย็บแบบไหนคล่องกว่าเราก็ใช้วิธีนั้นนะคะ วันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ